สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันใน คลิปนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยไหมอ่ะ สวยเนาะ ต้องทำใจนะคะ คุณลูกค้าค่ะ งานอินเดียนี่แบบละตัว แบบละตัวค่ะ แบบละตัวนะคะ ลายละ1ตัวค่ะ เพราะยังไงมันก็ไม่เหมือนกัน นะคะ ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้รอบอกนะคะ โดยประมาณจะอยู่ประมาณ 46 47 หรือ 48 โดยประมาณนะคะ คุณลูกค้าขามีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 20 ชิ้น 20 ลายผ้าในคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันลายที่ 1 ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นะ ตัวนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาลายที่ 1 ค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนชอบลายนี้นะคะ capture มาด่วนๆเลยนะคะ ลายที่ 1 เห็นไหมคะ ลวดลาย ลายปัก ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะช่างหยิบอะไรได้ตัดตามนั้นนะคะ เย็บตามนั้น นี่คือเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะคะ งานไม่เหมือนกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลาย1นะคะ เบอร์1นะคะ คุณลูกค้า เรามาดูเบอร์2กันนะคะ เบอร์2นี่ค่ะ ลายนี้คือลายเบอร์2นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นลวดลายแบบนี้ สีสันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์2เบอร์3ค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ คือเบอร์3นะคะ ตัวนี้รอบอกอยู่ประมาณ 34ถึง36 นิ้ว 34ถึง36 นิ้วใส่ออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้านี่เลย 34ถึง36 นิ้วใส่ออกมาแล้วประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ดูกันตามไป ส่วนหุ่นตัวนี้นะคะ คือ 44 นิ้ว หุ่นตัวนี้คือ 44 นิ้วนะคะ และค่ะ หุ่นตัวนี้ค่ะ หุ่นตัวนี้นะคะคือ 42 นิ้ว ตัวนี้คือ 42 นะคะ ประมาณ 38 40 นะคะ 44 42 และนี่ค่ะ คนนี้หุ่นตัวนี้ค่ะ 40 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ 40 นิ้ว เริ่มไป 1 2 และ 3 นะคะ เรามาดูลายที่ 4 กันค่ะ ตัวนี้คือลายที่ 4 นะคะ คุณลูกค้า ลายที่ 4 นะคะ รอบอกอย่างที่แจ้งจะอยู่ประมาณ 46 ถึง 48 นิ้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจว่าใส่ได้ไหมสอบถามแอดมินค่ะนะคะ ว่าตัวที่คุณลูกค้าเลือกรอบอกอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ของอินเดียโดยประมาณจะ 46 47 หรือ 48 นะคะ เพราะเขาจะยืนพื้นประมาณ 46 ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะลายที่3ลายที่ 4 นะคะ ตัวนี้ลายที่ 5 นะคะ ลายที่5นะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานตัวนี้เป็นผ้าลายปะ นะคะเป็นผ้าลายปะค่ะคือหยิบอะไรมาได้เย็บใส่เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทั้งตัวลายไม่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าค่ะลายที่5ผ่านไปนะคะเรามาดูลายที่6กันค่ะตัวนี้คือลายที่6เห็นไหมคะงานจะไม่เหมือนกันสักตัวเลยค่ะคุณลูกค้าขาลายที่6นะคะไปลายที่7ต่อเลยนะจ๊ะ ลายที่7จ้ะ อันนี้คือลายที่7นะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้คือลายที่7นะเห็นไหมคะคนละลายผ้าคนละแบบไม่เหมือนกันค่ะเราไปลายที่8ค่ะ ลายที่8นะคะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าชอบลายไหนนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยค่ะมีทั้งหมด20ลายผ้าเท่านั้นนะคะตัวนี้คือลายที่8ค่ะคุณลูกค้า เรามาต่อกันลายที่9นะคะ ตัวนี้คือลายที่9ค่ะ นี่เลยค่ะตัวนี้คือลายที่9นะคะคุณลูกค้าขา นี่ ลายแบบนี้ตัวนี้คือลายที่9นะลายที่10จ้าลายที่10นี่ค่ะลายที่10ค่ะ ตัวนี้ลายที่10นะคะคุณลูกค้าตัวนี้คือลายที่10เห็นไหมคะแต่ละลายไม่เหมือนกันค่ะ11ค่ะคุณลูกค้าขา11นะคะ ลายที่11ค่ะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าลายที่11นะจ๊ะลายที่11ค่ะ ลายที่12ต่อกันเลยนะคะ มีทั้งหมด20ลายนะคะคุณลูกค้าขา นี่ตัวนี้ลายที่12นะคะแจ้งแอดมินไปได้เลยค่ะว่าชอบลายไหน capture กันไปได้เลยนะคะลายที่13จ้ะ นี่ ตัวนี้นะคะลายที่13ค่ะคุณลูกค้า นะคะลายที่14ต่อเลยจ้า14นะคะ เร็วไปไหมเนี่ยแม่ค้าทำคลิปเร็วไปไหมแต่แต่ละลายไม่เหมือนกันถ้าคุณลูกค้านะคะไม่เลือกลายเพราะว่าเห็นว่าสวยทุกลายแจ้งแอดมินอย่างเดียวเลยค่ะว่าน้องจ๋าช่วยเลือกลายให้พี่หน่อยลายไหนก็ได้ คุณลูกค้าได้สินค้าแน่นอนแต่ถ้าเลือกนะคะเขาก็ต้องมาเช็คว่ามีไหมแล้วถึงแจ้งคุณลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่เลือกนะคะได้สินค้าแน่นอนตัวนี้15นะคะ15แล้วจ้ะ15นะคะคุณลูกค้าลายที่15จ้ะ ไปต่อกันที่16เลยนะคะตัวนี้คือลายที่16ค่ะ16นะคะคุณลูกค้าขาลายนี้คือ16เห็นไหมคะลวดลายแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะ17นะคะคุณลูกค้า17จ้ะ17ค่ะ 17นะคะตามด้วย18ค่ะ18นะคะ ลายที่18นะคะคุณลูกค้าลายที่19 19นะคะคุณลูกค้าค่ะลายที่19ค่ะ18 19และ20ค่ะ ตัวที่แม่ค้าใส่คือลายสุดท้ายนะคะลายที่20ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านไหนสนใจลายไหน capture กันมาได้เลยสอบถามกันมาได้เลยนะคะเวลาคลิปลงรีบสั่งเลยนะคะได้สินค้าแน่นอนนั่นหมายถึงคือบอกแอดมินเลยค่ะว่าลายอะไรก็ได้นะคะลายไหนก็ได้ในคลิปคุณลูกค้าได้แน่นอนแต่ถ้า นะคะไม่ได้แจ้งก็ตามนั้นเลยค่ะส่วนกระโปรงนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถใส่ได้ถึงนะคะรอบเอว38นิ้ว38ถึง40นิ้วใส่ได้นะคะตัวนี้มีตัวเดียวนะคะคุณลูกค้าขาเบอร์2ค่ะ เบอร์2ตัวนี้มีตัวเดียวนะคะเบอร์3ค่ะมีตัวเดียวนะคะมีแค่อย่างละ1ตัว นะคะเบอร์2กับเบอร์3นะคะเบอร์2ค่ะเบอร์3ค่ะคุณลูกค้ารับสีไหนรับลายไหนแจ้งแอดมินไปได้เลยนะคะสินค้ามีเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานนะคะ ผ้าปะ ต่อ อินเดีย ไม่รู้จะใช้คำไหนดีเรียกดีเนาะแต่ก็มันก็เป็นการเอาผ้ามาสานมาเย็บถักร้อยให้ขึ้นมาเป็นเสื้อสวยๆให้คุณลูกค้าดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าไปก่อนนะคะเราเจอกันในคลิปต่อไปและอย่าลืมนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะคุณลูกค้าขา11 โมงเศษๆเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดี